สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่ถ่ายวิดีโอตอนเย็นนะคะ ประมาณบ่ายๆเนาะนี่ก็จะมีเสียงรถแหลบข้าวโพดข้างๆนะคะ จะดังหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ที่แม่สั่งมาคือว่านจูงนางนะคะเพื่อนๆ ว่านจูงนางนะคะ สิบ สี่สิบหัวนะคะสี่สิบหัวหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยมีสี่สีนะคะ สีละสิบหัวนะคะเพื่อนๆเนาะ ว่าน จูงนางนะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ เอ่อมีพุทธคุณด้านเอ่อ เขาเรียกอะไรทางเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือ แบบ ให้คนติดตามให้อะไรแบบนี้เนาะ แม่ก็นึกไม่ออกนะคะเพื่อนๆ นี่อีกกล่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะเสน่ห์จันทร์ขาวมาแบบเป็นหัวนะคะเพื่อนๆมาแบบเป็นหัวแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะขึ้นหรือเปล่าเนาะสามหัวนะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะ สั่งมาในเพจ Facebook นะคะ กี่รอดหรือเปล่าว่ารู้นะคือกันนะเนาะ นี่ค่ะเป็นของที่ได้รับมานะคะสดๆร้อนๆเมื่อกี้นะคะแฟลชมาส่งเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะเขาบอกว่า เสน่ห์จันทร์ขาวถ้ามาแบบเป็นรูปรูปแบบที่เป็นต้นนะคะเพื่อนๆเขามีราคาแพงเนาะแต่ถ้ามาแบบเป็นหัวนะคะหัวละสามสิบห้าบาทนะคะสามหัวหนึ่งร้อยบาทนะคะค่าจัดส่งยี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยว แม่จะ เอาน้องไปปลูกนะคะ แล้วนี่นะคะแม่ก็จะเอาเสน่ห์จันทร์ขาวลงไปปลูกนะคะ เขามาแบบนี้นะคะแม่ก็จะนอนนะคะแม่ไม่ตั้งนะคะแม่จะนอนเนาะ เสน่ห์จันทร์ขาวจริงหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้เนาะเขาบอกขาวแม่ก็ขาวตามเขาไปนั่นแหละ นะคะ <laughs> เพราะว่าแม่ดูไม่เป็นหรอกนะคะมันมาเป็นหัวเนาะ ไม่เห็นมันจะหอมได้ด้วย จริงๆอ่ะเสน่ห์จันทร์ขาวมันต้องหอมนะคะ ตามที่โบราณบอกไว้นะว่าถ้าเป็นเสน่ห์ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเขาจะมีกลิ่นที่หอมนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่เป็นไรสั่งมาแล้วอะไรก็เอา หัวเป็นสีแดงๆออกสีแดงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแม่ก็เอาไว้น้องไว้ในที่ร่มนะคะ หกเดือนนะคะเพื่อนๆ หกเดือนเลยนะคะเพื่อนๆกว่าเขาจะแทงหน่อขึ้นมาเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวเราปลูกนางคุ้มกันต่อนะคะ อันนี้เสน่ห์จันทร์ขาวเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะแม่ก็เอาใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ สี จะมีสีเขียนไว้นะคะ ทั้งหมดมีสี่สีนะคะอันนี้สีชมพูนะคะเพื่อนๆอันนี้สีเหลืองนะคะสีขาวสีเขียวสีเขียวจะอยู่อันเล็กนะคะเพื่อนๆเนาะ หกเดือนนะคะเพื่อนๆถ้าได้ทุกอย่างแบบนี้มาเป็นหัวนะคะหกเดือนบางทีก็ไม่ถึงนะคะ บางทีก็สามเดือนนะคะ หัวนิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆ กระปิดเดียว ถึงว่าทำไมเขาขายถูกจังสิบหัว นะคะสี่สิบหัวหนึ่งร้อยบาทหัวจิ๋ว <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ดีๆแบบนี้ให้แม่ด้วยนะคะ